ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent The North นะครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูบ้านนะครับสไตล์มินิมอลนะครับผมอ่าพิกัดก็เป็นบ้านปลาไหลนะครับผมบ้านปลาไหลตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนาะครับเนาะอ่าแวดแวดแหวงอยู่อยู่จังหวัดเชียงรายเนาะครับเนาะอ่านี่ก็จะเข้าซอยนะครับผมเข้าซอยบ้านปลาไหลหมู่ห้านะครับผมอ่าทางเข้าอ่าด้านหน้านี่อาจจะแคบหน่อยนะครับผมแต่ก็ อ่าปอปอเวียนกันได้อยู่นะครับ อ่านี่ก็สถานที่ตั้งกับจะใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับผมอ่าเพียง เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรต่ออันนะครับแล้วก็ อ่าใกล้ตลาดบ้านดูนะครับใกล้มอราชภัฏเชียงรายนะครับอ่าใกล้หมดเลยนะครับผมอ่าสถานที่ใกล้เคียงบิ๊กซีอ่าบิ๊กซีสองนะครับใกล้หมดนะครับ อ่าโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายอ่านะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณตั้งถนนหนทางเข้าเข้าไปยังบ้านเนาะ นี่ก็จะเป็นบ้านมือหนึ่งนะครับบ้านมือหนึ่งอ่าเปิดสร้างสร้าง สร้างจะขายนะครับเนาะสร้างแล้วขายนะครับผม อ่าถึงแล้วนะครับผม ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ถนนหนทางนี่เป็นทำดีขนาดเลยนะครับด้านด้านในนี่นะครับรถสวนกันได้นะครับ อ่าถนนก็ประมาณแปดเมตรนะครับ อ่าด้านหน้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับบ้านนะ ไฟฟ้าน้ำประปานี่เข้าถึงหมดนะครับหลังนี้เลยนะครับ หลัง สไตล์มินิมอลบ้านเดี่ยวสร้างใหม่สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับสไตล์อ่าก็ว่าเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับพื้นที่เจ็ดสิบสามตารางวานะครับ พื้นที่เจ็ดสิบสามตารางวาอ่าสามห้องนอนสองห้องน้ำราคาขายอยู่ที่สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนเนาะ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนนะครับ อ่าบริเวณนี้เปิดกันยังทำ อ่า จัดสวนนะครับจัดสวนคล้ายๆว่า อ่าปลูกหยงปลูกหญ้านะครับปลูกต้นไม้ให้นะครับ บริเวณด้านหน้านี่ก็เหลือเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้านี่ มีโรงจอดรถ จอดได้หนึ่งกันนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณถนนด้านหน้าบ้านนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถน่าดูน่าชมกันได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์กับ อี เค เค พี โอ จี สองห้าสองเก้า นะครับผมก็บ้านหลังนี้นะครับ อ่าเหลืออยู่หลังเดียวนะครับตอนนี้เหลืออยู่หลังนี้นะครับหลังนี้หลังเดียวเลยนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะมีระเบียงนะครับระเบียง อ่านี่ก็เป็นโรงจอดรถนะครับ โรงจอดรถ ขอบประตูหน้าต่างยำนี่ก็อ่าเปิดใจไม่ซักหมดเลยนะครับประตู ยำนี่นะครับ อ่าบริเวณด้านหน้านี่ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ อ่าบ้านนี่หันหน้าไปทางอ่าทิศตะวันออกนะครับหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออก อ่า รับแสงแดดยามเจ้านะครับผม ของแจกของแถมเยอะแยะมากมายนะครับผมอาทิเช่น มีเครื่องปั๊มอากาศ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ในห้องใหญ่หนึ่งเครื่องนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม แล้วก็ถังเก็บน้ำ หนึ่งพัน ลิตรปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ ที่เป็นแถมให้นะครับแล้วก็จะมีชุดครัวนะครับผมเป็นเตาแก๊สเป็นหูดดูดควันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณโถงบ้านนะครับ โถงบ้านแล้วก็ปูกระเบื้องด้วยกระเบื้องแกรนิโตนะครับ แล้วก็สีเนี่ยก็จะออกโคนขาวนะครับด้านในนะครับ โคนขาวตัดขอบสีกันเปื้อนด้วยสีน้ำตาลนะครับผมสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับผม ฝาผนังนี่เรียบนะครับผมเรียบกิ๊บนะครับ เปิ่นใจช่าง skim coat นะครับผม skim coat นี่ก็คือว่า บาง ท่านผู้ชมนี่อาจจะไม่เข้าใจเนาะ ไปสังเกตบ้านท่านผู้ชมอย่างนี้ก็ได้นะครับเนาะผนัง ตี ถ้าบางบางเจ้าบางรายถ้า ถ้าเป็นฉาบฉาบธรรมดานี่ก็จะมีเม็ดเนาะ ถ้าตาสีเข้าไปแล้วก็จะมีเม็ดสีเม็ด จะหันเม็ดซ้ายอยู่นะครับเนาะแต่เนี่ยเป็นฉาบแบบ skim coat นี่ก็คือว่าจะเรียบเนียน เรียบเนียนกิ๊บเลยนะครับผม อ่า ก็เหมือนว่าเวลาเขาแต่งหน้าแต่งตานะครับเนาะแต่งหน้าแต่งตาเหมือนหมูหญิงนะครับอ่า ตาอ่าแป้งพับอ่าลบรอยสิวรอยกะรอยฝ้านะอ่าตาแป้งพับกำเดียวหายหมดเลยนะครับหน้าเนียนกิ๊บเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอยากให้ท่านผู้ชมนึกออกนะครับเนาะว่ามันเนียนจะได้นะครับเนียนจะได้อ่า จะเป็นจะนั่นเลยนะครับสไตล์ฝาฝาผนังนี่นะครับอ่าเรียบนะครับเนาะ อ่าผมอู้ไปกับอาจว่าโม่นะครับเนาะอ่าแล้วก็ต้อง เชิญท่านผู้ชมมาดูด้วยตัวเองถึงจะหู้นะครับ นี่ผมก็บรรยายไปตามอ่าหน้างานนะครับเนาะ หน้างาน นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ใจสุขภัณฑ์ของคอโตนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่น shower ฮื้อนะครับ ห้องน้ำก็อาจดูแคบๆหน่อยนะครับเนาะอ่าห้องน้ำในห้องอาจจะดูแคบๆหน่อยก็ อ่าถ้าคนตีท่านผู้ชมดำบัดติดอันยังก็น่าจะบ่มีปัญหาหยังแล้วเนาะห้องน้ำก็มีไว้แค่ อ่า มี ทำธุระส่วนตัวเหียนะครับอาบน้ำเหียแต่อันนะครับเนาะ อ่ามันก็บ่มีหยังนักนะครับ ถ้าบ่ได้ซีเรียสว่าต้องมีโอ่งมีอ่างอย่างนี้นะครับผม มีสามห้องนอนนะครับมีสามห้องนอนห้องนอนอ่าใหญ่นี่ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับนี่ก็จะเป็นฝาผนังที่ผมว่านะครับเนียมกิ๊บเลยนะครับ ขอโชว์หน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีก ห้องห้องที่สองนะครับห้องนอนที่สอง นี่ก็ประมาณสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ขอบประตูหน้าต่างนี่เป็นบานไม้สักหมดนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ กระเบื้องนี่กระเบื้องปูพื้นนี่ก็จะใจ อ่าจะได้ใจสีคนเดียวกันหมดเลยนะครับ เป็นโทนแกรนิโตสีลายน้ำตาลนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งห้องที่สามนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถน่าดูน่าชมกันได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์กับ อี เค เค พี โอ จี สองห้าสองเก้า เนาะก็บ้านหลังนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนเนาะ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนนะครับ อ่าของแจกของแถมเยอะแยะมากมายเนาะ อ่าบ้านมือนึงก็ จะงามจะแยะนะครับเนาะอ่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสีย อ่ากันกันอยู่กับบ้านมือสองนะครับ บ้านมือสองอาจจะได้ของแจกของแถมเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ แต่บ้านมือหนึ่งก็ มีของดีอยู่นะครับอ่าเข้ามาก็ ไม่เอี่ยมหมดนะครับผม นี่ก็จะเป็นชุดเคาน์เตอร์ชุดครัวนะครับชุดครัวก็มีอ่ามีเตาแก๊สมีหูดดูดควันเฮอมีเคาน์เตอร์ซิงค์ล่างอ่ามือล่างจานเฮอนะครับ โทนนี่ก็ตัดสีดำไปเลยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็น ไฮไลท์ของบ้านมินิมอลนะครับผม ไฮไลท์ของบ้านมินิมอลจะมีประตู อ่าประตูประตูวงกลมนะครับเนาะอ่าประตูไว้ส่องสาว <laughs> อุเลนได้นะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับห้องน้ำอ่ารวมอ่าด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับผม ก็เล็กกระทัดรัดเนาะสไตล์มินิมอลนะครับบ้านเล็กๆนะครับเนาะ แต่ข้างในบ่เล็กนะครับ ก็เหมาะอยู่นะครับสำหรับ คนที่ชอบ ชอบบ้านเล็ก บ่ชอบบ้านใหญ่เนาะครับการทำความสะอาดนี่มันก็ง่ายครับเนาะ ปัดฝุ่นปัดหยังกับกวาดเช็ดถูง่ายนะครับกำเดียวนะมันบ่ได้เหนื่อยเนาะ นี่ก็จะเป็นบริเวณประตูตั้งออกด้านข้างนะครับ นี่ก็บ้านเปลี่ยนบ้านนะครับ ด้านข้างนี่ผมก็จะโรยหินนะครับผมหินกรวดนะครับ หินกรวด นี่ก็เป็นโซนหลังบ้านนะครับหลังบ้านก็จะแถม ปั้มน้ำถังเก็บน้ำนะครับผม สะอาดสะอ้านนะครับบ้านใหม่มันถึงเหมาะนะครับเนาะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์กับ อี เค เค พี โอ จี สองห้าสองเก้า นะครับผม อ่าพิกัดกับเป็นบ้านดูเออบ้านป่าไร่นะครับตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ใกล้ ทุกแหล่งนะครับเนาะใกล้ตลาดบ้านดูใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวงใกล้หมอราชภัฏเชียงรายนะครับโรงเรียนอย่างนี้ใกล้หมดนะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ใครชื่นชอบก็โทรมาสอบถามหรือคอมเมนต์เมนหรือจะนัดดูบ้านได้นะครับทุกวีทุกวันเลยนะครับผม ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับปะกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าไปจังหวัดน่านนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ